กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับแอดมินโนนอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราจะมา REVIEW KEYBOARD นะครับ เอ็ม เค แปดห้าสอง วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาแล้วจ้านะครับ แล้วตัวนี้มีสวิตช์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูหน้ากล่องกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับผมหน้ากล่องนะฮะจะมีประกัน สอง ปีตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะฮะให้เห็นตรงนี้ ต่อไปมาดูครับ มันจะมีเป็นรูปหน้าของตัว KEYBOARD เอ็ม เค แปดห้าสาม นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีเขียนในส่วนของ อ่าตัวสเปคว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ Dual Shot Keycap นะฮะตัวนี้จะเป็นการสกรีนหนาเพื่อไม่ให้ตัว Keycap ลอก แล้วก็ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าตัวภาษาไทยไฟทะลุเหมือนกันด้วยนะต่อไป Macro Supporter นะฮะซึ่งตัวนี้สามารถทำ macro ได้ ต่อไปมาดู Spectrum ยี่สิบสอง โหมดนะฮะซึ่งตัวนี้ตัวไฟก็จะสามารถเปลี่ยนระบบการเต้นของไฟได้ ต่อไปมาดูที่ สี่ ครับ ตัวนี้จะมีแผ่นรองให้นะครับ ซึ่งตัวอื่นจะไม่มีมา อันต่อไป Anti Ghosting นะครับ สามารถกดปุ่มได้ทุกปุ่มพร้อมๆกัน มี Media Key ด้วยนะฮะ ซึ่ง Media Key ถามว่าไว้ใช้ทำอะไร อันดับแรกนะครับ ก็เอาไว้ใช้กดอ่าหยุดเพลงเล่นเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงได้ โอเค ไปดูส่วนอื่นกันบ้าง ตัวนี้มีเขียนว่า Gradient RGB ไฟอ่ะมันจะเหมือนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่เวลาเราปรับสเปกตรัมไฟก็จะปรับให้เป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นได้ แล้วก็มาดูที่สวิตช์ตัวนี้เป็น Mechanic Switch ด้านบนอ่าด้านบนกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็จะมีติ๊กไว้นะครับ เวลาเราเลือกซื้อเราต้องดูให้ดีว่าเราเลือกเป็นสวิตช์อะไร ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะมีบอกนะครับในส่วนของการใช้หรือว่าการทำงานต่างๆของตัวคีย์เวลาเราเปลี่ยน หรือว่าเรากดคีย์ลัดอะไรก็จะมีบอกอย่างนี้หมดเลย ด้านหลังนะครับก็จะมีบอกในส่วนของตัวไซส์ขนาดตัวนี้สามารถ support กับ Windows ได้ แล้วก็สามารถ support กับ Mac ได้นะครับ ตัวนี้เป็นคีย์ไทยนี่ไง Language Layout นะครับอ่านี่ก็ตัว Media Key ที่บอกนะครับ ก็จะเป็นตัวหมุนๆเหมือนกับตัว เอ็ม เค แปดห้าสอง เลยอ่าก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังอ่ะ มาดูต่อไปนะครับ ในส่วนของในกล่องกันดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง โอเคนะครับผมมาดูสินค้าภายในกล่องนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะครับเป็นแผ่นรองมือนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีแถมให้ด้วย ราคาหลักพันมีแถมแผ่นรองมือให้ด้วยนะครับพี่น้องดูดิตัวนี้จะเป็นออกพลาสติกนะครับ มีตัวกันลื่นให้ด้านล่าง แล้วก็มีตัวเดือยเพื่อจะยึดจับกับตัว KEYBOARD ตัวผิวนะครับ เป็นผิวแบบ matte ไม่ต้องกลัวลื่นกันเลยนะครับ สวยงามมากๆ อันดับต่อไปครับ เป็นคู่มือนะฮะมีการใช้งานเบื้องต้นในนี้ก็ลองมาอ่านได้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษมาดูต่อไปเลย ต่อไปเป็น KEYBOARD นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับห่อให้มาอย่างนี้เลย อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในส่วนของตัว KEYBOARD กันนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวดึง keycap ครับ ซึ่งหลายคนถามว่า มีให้ทำไม เวลาเราใช้งานในการดึง keycap ถามว่ามือเปล่าดึงได้ไหม บางตัวเราไม่สามารถดึงได้ครับ เพราะว่าตัว keycap บางตัวจะอยู่ชิดกันแล้วดึงออกลำบากมาก อาจจะทำให้ตัว keycap มีการชำรุดได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปครับ เป็นสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ของ FANTECH เรานึงซึ่งมีแถมตอนนี้มีแถมทุกกล่องเลยนะครับ โอเค ในส่วนในกล่องก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็น key แบบ Dual Shot ซึ่งเป็นการสกรีนตัว Keycap นะฮะไม่ให้ลอกง่าย แล้วก็ตัวภาษาไทยนะครับ จะมีการทะลุของแสงออกมา ซึ่งมีความสวยงามมาก ๆ เลย สายที่แบบเขาเรียกว่า RGB จะต้องมีในส่วนของการทะลุภาษาไทยนะครับ ตัว Media Key นะครับ ซึ่งสามารถลดเสียงเบาเสียงโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนพับหน้าจอขึ้นหน้าจอลงสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถหยุดเพลงได้ด้วย กดหยุดกด pause ก็สามารถทำได้แค่เราหมุนหรือว่าเรากดในปุ่ม Media Key ตัวนี้นะครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับสำหรับ KEYBOARD ตัวนี้เลยในส่วนของไฟ ซึ่งไฟจะมีถึง ยี่สิบสอง โหมด สามารถเปลี่ยน step ไฟได้ ยี่สิบสอง โหมดเลย ใครชอบแบบอ่าไม่สว่างมาก หรือว่าใครชอบแบบเป็นคลื่นเป็นอะไรเงี้ย สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นฟังก์ชันที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ใครที่ใช้มาโครนะครับต้องดูกันเลย ตัวนี้นะครับสามารถเซตในส่วนของ MOUSE ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน้าการปรับเลย การใช้งาน Anti Ghosting นะครับ ซึ่ง KEYBOARD ตัวนี้สามารถกดพร้อมกันได้หลายปุ่มทุกปุ่มนะพร้อมกันเลยนะครับ การใช้งานนะครับผมตัวนี้จะมี Ergonomic Wrist Rest ให้ด้วยนะครับ ก็คือแผ่นรองมือนั่นเอง ซึ่งเป็นแบบนี้นะฮะการเสียบเข้าไปไม่ได้ยากเลย ก็เอานี่ดันเข้าไปครับ มันก็ดังกระเรกอ่าอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวแผ่นรองมือนะ การใช้งานนี้ไม่เมื่อยมือนะครับ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นี่คือ KEYBOARD นะครับที่ทำมาสำหรับการเล่นเกมและสัมผัสดีๆ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อได้ การซื้อออนไลน์ก็จะมีในส่วนของ LAZADA SHOPEE หรือว่า เจ ดี Online ADVICE อะไรเงี้ย โอเคนะครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ REVIEW นะครับ Unboxing เจอกันคลิปหน้าจะเป็น REVIEW อะไรยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ